นี่ได้แล้ว เจ้าสบายดีสบายดีเด้อทุกคน วันนี้มาพบกับส่องของสาวลินอีกแล้วเนาะ วันนี้สาวลินอยู่กับ คนงามเนาะได้บอกคนงามข้างๆนะป้าเธอ ที่หน้านี่เนาะ สบายดีนะไหมทักทายทักทายสบายดี
สบายดีเนาะ ถุงยาด้วยลูกถุงยาเนาะ
สบายดีไว้
สบายดีไหมถุงยาลูก
ยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นยกขึ้นได้ไว้
ถุงยาด้วยถุงยา
สบายดีสบายไว้
สบายดีอยู่มือขึ้นได้ไหม
เนาะวันนี้สาวลินกับพามาพามาโรงเรียนเนาะ มาโรงเรียนมาอนามัยโรงเรียนเตรียมเปิด เปิดซกเรียนใหม่เนาะ เปิดซกเรียนใหม่อยู่สปปลาว เนาะเราก็ได้มีการอนามัย เนาะอนามัยบ่อนวันที่หกเพื่อ เสียหยาเสียโยนี่แหละ เนาะคือที่เราเห็น นี่กับคน สบายดีไหมกินยังค่ะ กินยัง
บอก
เสืองามไปซื้อให้เสืองามค่ะ หึ ไปซื้อเสืองามให้
เอ็ม
เอ็มบ่เออขอบใจเอ็มหน่อยไหม ขอบใจเด้อเอ็มจ้ะ อืมสิซื้อเสืองามใหม่ <laughs> นางน้ำทิพย์เนาะนี่เนาะเพิ่นกับมาโรงเรียนนำแม่เพิ่น <laughs> ใส่สุดมาบักงามๆว่ะ
พาปัญญา
อืมมือมือเป็นมือเปิด มื้อนี้เป็นมืออนามัยอนามัยให้มันสะอาด มันสะอาดแล้วจังมา พากันมาเขาโรงเรียนเป็นปกติวันที่หนึ่งไปเลยเนาะเปิดปกติเงียบห้อยเอ้ย ต่อต่อ คนนี้คนอนามัย เป็นอนามัยดีแท้ได้คนนี้ได้ มีความรู้สึกในใดเนาะมีความมีความรู้สึกแล้วสิเปิดโรงเรียนใหม่นี่ดีใจบ่
ใจดีใจ
ดีใจหลายที่ที่ได้อนามัย นะ เป็นอนามัยต้นไม้ต้นตอก อะไรไม่เป็นไรให้ อ่า บุหังหมดทุกคน บ่ได้บ่ได้ น้ำพาหนังเฮียนเมียนปื้มเมียนโซ ในห้อง นักเรียนกำลังอนามัย
ตั้งไว้ตั้งไว้อยู่ในเตกีฬาต่อเลย
พากันอนามัยเนาะ ตุยนุ้ยอยู่เนาะ อันคือ
อืมกินจุดมาก
อืม
คนลาวหรือคนไทย
เฮ้ยอีสานบอกเป็นเลยจ้ะ
น้องพาซ้ายเลย
แต่แม่กับบุ๊ก ว่าเขาอย่างคนเนี้ย
น้ำใช้
ห้องงานไป
มันไม่ได้แบบค่าหน่อยมันรวยอ่ะเห็นเงินเห็นใจค่าหน่อย
ฮะ
อะไร
เอออันนี้นะเราเป็นเหมือนกัน
รวยย้อนเนาะ
เลยยังไม่เห็นเพื่อนเห็นหมอแม่อยู่เนาะ
ซื้อน้ำหอมเด้อ
ครอบครัวเขาก็ธรรมดาของเขาเขาเบิกด้วย
น้ำหอมแบบนี้นะผิวผิวหัวน้ำหอมเหม็นเหม็น แม่ก็ เห็นที่นั่นขาย มันก็ว่าไง
แซ่บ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 พี่น้องแซ่บไปแก้มกุ้ง
น้ำกินใช่ว่ายังมีอยู่นั่นน่ะ
หากเอาขึ้นใส่
บ่อยู่ในในห้องนี่นะ
บ่มี
เบิดครับ
อืมเพิ่นเบิดเลย
บ่กันปีนี้เอาสิละ บ่หลายเอาหลายมันหก
แล้วก็เอาถึงอาจจะลุก
เบิ่งแล้วแน่นะครับมันเพราะมีหาตุ๊ก
ห้องกินตำไหม
กินตุ๊ก
กินตำเด้อแต่กินตำน้ำมัน
งบกับบ่มีปีนี้แล้วนะ
กินตำมันน้ำทิพย์เด้อ
เก็บเงินน้ำเขาแต่หัวที่เกิดยังใช่ยังทำได้
ข้าวบุ้งจดซื้อจดเสียงแล้ว
เขาเลือกถือเอา มาหาใกล้แบบเย็นเลย ใกล้แล้วไหนเนี่ยไปไปเลย เขาเลยเป็นเป็นแบบนี้
ให้อยู่แบบนี้